สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
ผมสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม มื้อนี้ก็แนวทาง รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับ
ครับ
ผมก็ฝันต่องวด มื้อนี้ก็สิมีตำไทยตำลาวฝากในคลิปเดียวเลยนะครับ
ครับ
โอเค
มาพี่น้อง
นะครับผม สำหรับที่ไปที่มาตำลาวก็เคยขออยู่ในน้ำตกมันได้4ตัว2งวด
โอ้ เข้าสี่ตัวเลย
4ตัว 2งวด ก็เลยพักไป2-3งวดก็เลยว่าจะมาขออีก
เฮา ครับ
ให้เพิ่นพักหันใจก่อน
เฮามาเว้าเรื่องรัฐบาลก่อน
เอารัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ
ครับ
ขนมไทย สำหรับหลังหวยออกเสร็จก็ฝันนะครับ ฝันรู้สึกว่าได้เด้อครับงวดนี้
อืมได้แล้ว
รู้สึกว่าได้จนว่าได้ใส่ถุงขี่รถกลับไปกลับมาเอาแล้วเอาอีกเนาะ <laughs>
ครับ อื
โอ
ว่า
้
เมื่อวานก็ FC ก็เลยได้ วาน FC ได้อยู่2เที่ย
ครับ
จักเพิ่นเอาไปไสล่ะ
อืม
วานนี้ เพิ่นรู้จักหม้องไปนะครับ ที่ในฝันน่ะ ผมฝันว่าได้ไปขุดเป็น มันคล้ายๆเป็นกองดินเหมือง กองดินที่ว่าจะเอาไปขุดพลอยขุดอิหยังไหมครับ เป็นกองดินใหญ่ๆแล้วเป็นก้อนหิน เป็นเหมืองพลอยเหมืองไอ้เพชรพวกนี้ ผมก็เลยไปเห็นก้อนหินประมาณนั้น ก้อนหิน ก็เลยไปทุบ
อืม
ไปเฮ็ดจั่งใดล่ะไปทุบ ทุบ ทุบไป มันก็เลยแตก แตกออกมามันเป็นฟอสซิลเต่า อันนี้บ่ทันได้แปลกปานใดเดะเป็นเต่าเนาะ อันนี้บ่ทันได้แกะออกมาบัดนี้ เป็นเต่าแต่มันมีหัว หัวหนึ่งกับเพิ่นเอิ้นหยังเกาะเพียงไอ้แขน
อืม
หนึ่งน่ะ แต่อีก3ขามันบ่เห็น
โอ้ เห็นครึ่งเดียว
เห็นครึ่งเดียว บัดนี้ผมก็เลยมาจับมาแยกออก แยกออก มันเป็นงูทองคำ
โอ้
อ้าว
แยกออกเป็นส่วนเป็นส่วนเดะ หลายตัวเดะครับงูน่ะ
มันแปลก
ครับ
ผมก็เลยว่า เอ้า เต่าคือเป็นงู ผมก็เลยถอดออก ถอดออก ก็เป็นโตงูนี่ล่ะ เป็นโตเป็นโตเลย ถอดออก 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 เอ้า ฟอสซิลเต่าอิหยังคือถอดออกคือเป็นงู ก็เลยว่าจั่งซี้ ถอดออกเสร็จ บ่คักใจจับประกอบเข้าไปอีก มันก็เป็นเต่าบัดทีนี้
อืม
ประกอบเข้าไปมันเป็นเต่า แต่ถอดออกมามันเป็นงู
โอ
ครับ
้
นี่ ผมก็เลย ย้านคนมาลักเอานำเด้ผมก็เลยว่าจั่งซี้
เต่ากับงูอยู่นำกัน
อา
ย้านคนมาเอานำ ก็เลยไปได้ถุงหูหิ้ว ผมก็เลยเก็บไอ้เป็นชิ้นส่วนงูที่ว่าถอดออกจากเต่าน่ะ เก็บใส่ถุง งามเดะงูก็ตัวน้อยๆส่ำนิ้วชี้นี่ล่ะ
โอ้
เป็นงอเป็นขด
บ่แม่นงูใหญ่เป็นงูน้อย
บ่แม่นงูใหญ่ครับ งูน้อย เวลาถอดออก ถอดจากเต่า ถอดออกแล้วเป็นงู ประกอบเข้าเป็นเต่านี่นะ
อืม
แต่มันบ่เห็นอยู่3ขาเต่าน่ะ มันได้ขาหนึ่งกับหัวหนึ่ง
อืม
กับช่วงหน้าอกเพิ่น ประกอบได้ส่ำนั้นล่ะ ก็เลยใส่ถุง ใส่ถุงก็ขี่จักรยานเดะ บ่มีรถใหญ่รถมอไซค์เดะ ขี่จักรยานเอา ขี่จักรยานเอาไปโรงเรียน โรงเรียนอำเภอวังสามหมอนู่นน่ะ ก็เลยว่า กลับไปหาเอาอีกก่อน ก็เลยว่าอยากได้ให้มันมาเต็มโตหั้นนะ ก็เลยกลับมาเอา
อืม
กลับมาหาหม้องเก่าหั้นล่ะ ขุดหาทุบหาเห็นก้อนใดก็ทุบๆบ่ได้เดะครับ บัดนี้คิดไปคิดมา โอ้ ย้านคนมาเอาไอ้งูทองคำเจ้าของก็เลยว่าจั่งซี้ ฟ้าวกลับบ้านดอก ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ ฟ้าวกลับมาบ้าน ในฝันน่ะ โอ้ งามเดะครับ งูมีแต่ตัวงามงาม
อืม
นี่ล่ะมันแปลกตรงที่ว่ามันเป็นเต่าแต่เวลาถอดออกคล้ายๆจิกซอว์เนี่ย เวลาเราถอดออกมันเป็นงูทองคำ เวลาประกอบเข้ามันเป็นเต่า
อืม
ก็เลยเว้าให้ FC ฟัง FC ก็เลยว่าฮ้วยมันก็47เท่านั้นพอกันได้
FC ตี 47
มันออกอิหยังนี่ล่ะเพิ่นว่ามันออก774
เพิ่นเอาไปเที่ยวเมื่อวานนี่บ่ครับ
เพิ่นเอาไปเที่ยววาน
ครับ
774กับแอดการ์ก็สิเป็น6เป็น5เพิ่นก็ได้สองรอบ
อืม
โอ้เพิ่นตีเพิ่นก็ว่า เพิ่นว่าตีง่ายเดะเพิ่นว่า
ครับ
เอาไปฮอด
เต่ากับงูตีเต่าเพิ่นสิตีเต่าเป็นสี่เดะนั่น
ครับ เต่าเป็น 4
ตีงูเป็นเจ็ด
ครับ
เออแม่น
นั่นล่ะเพิ่นก็เลยหมานกันมื้อวาน
อืม
เพิ่นเลยว่าเพิ่นโทรมาถามแต่เช้าเพิ่นว่าฝันอีกบ่แอดการ์เพิ่นว่า <laughs> เพิ่
อืม
นว่าเพิ่นสิเอาไปเอาอีก ก็
เพราะว่าแต่เก่าแอดการ์นี่คันฝันต่องวดนี่แม่นเดะ
แม่นครับ ก็
คันคือเคยมาตาม
แต่ก็ถือว่าจะตีถูกบ่เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ให้ FC ไป แปลช่วยกันเบิ่งนำ แต่ที่ผมแปลออกมา ก็มีอยู่ ที่แปลออกมาให้ก็มีสามตัวกับสองตัว
อืม
ที่แปลออกให้
ครับ
ก็ถือว่าแปลง่ายอยู่ล่ะครับ
โอ้แอดก้าก็แปลคือกันกับ FC อยู่แม่นบ่
แต่มันเป็นที่ว่าเต่าฟอสซิล เต่าตาย เต่า มันบ่มีชีวิตแล้วผมก็เลยตีใส่ศูนย์
อืม
อ๋อ
คือกันบ่พ้อ งูก็งูบ่มีชีวิตแหม
ครับ
งูก็เป็นงูที่ว่าเป็นทองคำ
อืม
ผมก็เลยเอาศูนย์ใส่นำ
มันบ่แม่นงูเป็น
เป็น
แม่นบ่แม่นงูเป็น มันเป็นของที่ตายแล้วของที่ว่า
เป็น
อืม
เป็นสิ่งของ
ครับ
งูก็งูทองคำแหม งามงาม
ศูนย์หยังแล้วก็
067ผมเอาผมเป็น
067
โอ
6 แล้วก็47
้ บ่ขยายบ่
ขยายนำก็ได้ครับผม ขยายนำได้
ขยายให้ FC ซะ
0
อืม
07นี่ก็งู
ครับ
บ่แม่นงูเป็นเนาะ มันเป็นงูก็สิว่างูตายมันก็เป็นจั่งใดล่ะ <laughs>
74มาจั่งใดครับครับ
74ก็ไอ้เต่า เต่ากับงูครับ
ครับ
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะ FC ถูกวาน
อืม
ตีตรงโตเลย
77ครับ
74
74
งูเป็นเจ็ด
เพราะว่า
งูกับเต่า
ถอดเต่าออกมาเป็น
งูน้อย
ครับ
งู
แม่นครับ
ยามเอามาใส่กันเป็นเต่า
แม่นครับ นั่นล่ะมันก็เลย
เพิ่นก็เลยตีแม่น
จับ74ไปเลย น้ำเต่าเพิ่นมีสี่ขาเนาะก็เอาไปสี่ขาเต็มหมดละ
ครับ
น้ำงูก็เจ็ดติ
<laughs> น้ำงูก็7 งูน้อย
เอ้อแม่นแม่นตีง่ายคือเพิ่นว่าอีหลี
นั่นล่ะ
เอาแยกให้พี่น้องเพิ่นนำ
เอาตีง่ายๆนี่ล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวคันสิฝัน ถ้าฝันเกี่ยวกันกับอยู่ในนี้ก็ เดี๋ยวค่อยมีเพิ่มเติมเนาะครับ
แม่น
มันก็สิเน้นให้ได้ ตอนนี้มันต่องวด
บัดนี้แอดก้ามักตัวใดอยู่ในหันแยกออกมาแล้ว
ผมก็มัก74เด้อครับ เพราะว่างูกับเต่านี่ล่ะ
ครับ
ตีง่ายง่าย กลับไปกลับมากลับได้แล้วก็ยังอยากได้กลับไปเอาอีกอยู่
ส่วน0607นั่นเป็นตัวกันแม่นบ่ครับ
ครับผม 06 07 นี่รอฝันอีกว่ามันจะฝันเกี่ยวกันกับ 6 กับ 7 บ่
เอาขอเบิ่งในบัดนี้แอดก้าครับ
ครับ
พี่น้องแคปหน้าจอเลยนะครับ ความฝันแอดกา
ความฝันแอดก้าเด้อพี่น้อง
ตัวมักตัวชอบของแอดกาคือ74
ชอบ74กาพาด้วย
ฝันมื้อใดครับฝันมื้อวานนี่บ่
ฝันมื้อวานครับ เลขออกแล้วก็ฝันเลยครับ
ฝันต่องวด
ฝันแล้วก็ตอนเย็นมา FC ก็เอาโชคกันเลย
ครับ
แต่งูนี่ งูทองคำนี่มันหลายตัว จนได้ถุงหูหิ้วหนึ่ง
ตัวบ่ใหญ่
ตัวบ่ใหญ่ตัวส่ำนิ้วโป้งมือนี่ล่ะครับ นิ้วโป้งมือนิ้วชี้นี่ครับ ถอดออก ถอดออก
งูน้อยงูน้อย
แต่เวลาประกอบเข้ากันเป็นเต่านี่นะผมว่า
อืม
แปลกอยู่เดะครับ มันก็สิ74หั้นแหล้ว เพิ่นก็แปลกัน74มื้อวาน
ครับ
ก็เลยมัก74บ่ครับ
มัก74ในความคิดผมก็งูก็7เต่าก็4แหล้วครับ
ตัวมักตัวชอบ74เด้อบาด
เอาไปโลดพอแล้ว
ตั้งเจ้าของได้ไป
ได้แล้วครับผม
เอาบาดนี้ไปเที่ยวลาวก่อนต่อบาดนี้